สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในพยานกลุ่มเมฆนะคะ วันนี้พี่น้องที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราก็คือพี่น้องสมรักค่ะ แล้วตอนนี้พี่น้องสมรักก็อยู่กับพวกเราแล้ว เดี๋ยวเราเชิญพี่น้องสมรักแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าพี่น้องสมรักมาจากคริสตจักรของพระเจ้าในเมืองนครศรีธรรมราช ในวันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นพยานเกี่ยวกับการได้รับความรอดโดยเฉพาะในหัวข้อของการยอมรับด้วยปาก
เมนค่ะ พี่น้องสมรักช่วยอธิบายความหมาย แล้วก็ความสำคัญของการยอมรับด้วยปากให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ความหมายและความสำคัญของการยอมรับด้วยปากนั่นก็หมายถึงว่า เมื่อมีผู้หนึ่งเนี่ยได้เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราก็ไม่ควรที่จะเก็บงำเรื่องนี้ไว้คนเดียว แต่ควรที่จะเปิดปากยอมรับทันทีที่เราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราควรที่จะเปิดปากยอมรับพระเยซูนี้ต่อหน้าคนทั้งปวง โอ้ขอบคุณพระเจ้าการได้รับความรอดนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเป็นเรื่องราวที่สง่าราศีมากเราควรที่จะพูดต่อทุกคนก็คือพูดถึงพระเยซูผู้นี้ให้เป็นที่ยอมรับต่อหน้ามนุษย์ทั้งปวง เป็นฉวยโอกาสเป็นพยานต่อหน้ามนุษย์ทั้งหลายถึงการได้รับความรอดของเราเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่สง่าราศีอย่างแท้จริง ดังนั้นทันทีที่เราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็ควรที่จะหาทางไปพูดกับผู้อื่นถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นี้จำเป็นที่เราต้องพูดต่อหน้าญาติสนิทมิตรสหายของเราเราต้องกล้าที่จะเปิดเผย อย่างกระจ่างแจ้งต่อหน้าผู้คน การยอมรับด้วยปากก็จะนำไปสู่ความรอดอย่างแท้จริงในพระคัมภีร์ในหนังสือโรมบทที่10ข้อที่10ด้วยว่าการเชื่อด้วยใจนำไปสู่ก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดของคุณพระเจ้า การเชื่อด้วยใจนั้นก็คือ เราเชื่อต่อพระเจ้า สิ่งนี้เป็นเรื่องราวที่ มีโดยตรงต่อพระเจ้าส่วนการยอมรับด้วยปากนั้น เรามีต่อมนุษย์การเชื่อด้วยใจก็คือการเชื่อในพระคริสต์ ที่พระเจ้าทรงโปรดให้ได้รับสง่าราศีและได้เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายส่วนการยอมรับด้วยปากก็คือการยอมรับว่าพระเยซูผู้นี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โอ้พระเยซูเจ้าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสง่าราศี
อาเมน ขอบคุณพี่น้องนะคะ อยากจะขอให้พี่น้องสมรักช่วยเล่าประสบการณ์ในการยอมรับด้วยปากของพี่น้องสมรักให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ประสบการณ์ถึงเรื่องนี้ หลังจากที่ข้าพเจ้าได้รับความรอดในปี 1991 ในวันนั้นข้าพเจ้ารับบัพติศมาแล้ว ข้าพเจ้าก็เดินทางกลับไปยังบ้านของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเจอหน้าน้องสาวของข้าพเจ้า เจอหน้าแม่ของข้าพเจ้า เจอทุกๆคนในบ้าน ข้าพเจ้าก็บอกกับพวกเขาว่าข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูแล้วนะ ข้าพเจ้าได้รับความรอด ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้าพเจ้าจะเดินในหนทางของพระเจ้า ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ต่อทุกๆคน ข้าพเจ้าก็ยอมละทิ้งทุกอย่างที่เคยทำมาในอดีต ขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถเก็บไว้ได้ เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสง่าราศี ข้าพเจ้าก็พูดได้ทันทีและก็เป็นพยานถึงพระเยซูผู้นี้ต่อครอบครัว หลังจากนั้นทั้งน้องสาวและแม่ของข้าพเจ้าก็ได้รับความรอดด้วย และยังมีอีกหลายๆคนที่ข้าพเจ้าได้นำพาเขาหนุนใจเขาเนี่ยให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าผู้คน ไม่ว่า เราจะติดต่อกับ คนประเภทไหนเขาจะเป็นใคร อาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา ญาติพี่น้องของเรา หรือเพื่อนๆของเรา ทันทีที่เรามีโอกาส เราต้องบอกเขาว่า เราเชื่อพระเยซูแล้วนะ เรายิ่งเปิดปากพูดพี่น้องทั้งหลาย เรายิ่งเปิดปากพูดผู้คนทั่วไปก็จะชัดเจนทันทีว่าเราเชื่อพระเยซูแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะได้รับความรอด คือรอดจากท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ และเราอย่าได้กลัวในการยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าผู้คน ในหนังสือมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 26 ได้บอกกับเราว่า เหตุฉะนั้นอย่ากลัวเลย เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผยออก หรือ ที่ซ่อนไว้ซึ่งจะไม่ล่วงรู้ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทั้งหลาย มีใจกล้าที่จะยอมรับต่อหน้าผู้คนว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าได้รับความรอดแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้เชื่อในพระเยซู ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆคนค่ะ
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องสมรักด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้มาแบ่งปันพยานนี้ให้กับพวกเรา
อาเมน
และครั้งต่อไปจะมีพี่น้องท่านใดมาเป็นพยานให้กับเราอีก ขอพี่น้องทั้งหลายเชิญติดตามในสัปดาห์ถัดไปได้เลยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ อาเมน
อาเมน